เรื่องย่อวันทองตอนที่2วันที่ 2 มีนาคม 2564 เรื่องย่อวันทองตอนที่2วันทองถูกบังคับให้แต่งงานแต่วันทองไม่ต้องการแต่งงานกับขุนช้างจึงขอร้องให้แม่ทองประศรีช่วยพูดเกลี้ยกล่อมแม่ศรีประจันให้ยกเลิกงานแต่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมละครเรื่องวันทองวันที่ 2 มีนาคม 2564 วันจันทร์อังคารเวลา 20:15 น.ทางช่องวัน 31